เปิดม่านการประกวดสำหรับค่ำคืนที่สวยงามเพื่อค้นหาผู้ดำรงตำแหน่งนางสาวไทยตัวแทนใน 2 จังหวัด พระนครศรีอยุธยาและอ่างทองบนเวทีเดียวกันเพื่อต่อยอดของผู้ดำรงตำแหน่งจาก 2 จังหวัด ในการเข้าร่วมการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2566 ในช่วงเดือนมีนาคมพร้อมร่วมชิงมงกุฎคนที่ 54 และต้องขอแสดงความยินดีกับน้องฟ้ากนกพรพยุงวงศ์ครองตำแหน่งนางสาวไทยพระนครศรีอยุธยา และน้องป๊อปปี้ศิรินภามูลปลาครองตำแหน่งนางสาวไทยอ่างทองประจำปี 2566 ด้วยครับ
อยากถามความรู้สึกทั้งคู่หน่อยแล้วกันนะคะ วันนี้ได้รับตำแหน่งนางสาวไทย พระนครศรีอยุธยากับอ่างทองเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างความรู้สึก
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ทำสุดความสามารถแล้วก็ผลออกมาเป็นอย่างที่ใจสมหวังค่ะ
ค่ะ น้องล่ะคะ
ค่ะสำหรับป๊อปนะคะก็ดีใจและตื่นเต้นมากๆค่ะเพราะว่าถ้าใครติดตามนางสาวไทยฉะเชิงเทรานะคะจะเห็นว่าป๊อปก็อยู่ในหนึ่งในเฟรม1ใน3นะคะแต่ว่าวันนี้หนูได้เป็นที่1และเป็นนางสาวไทยอ่างทองก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะท่านนายกวันนี้เป็นไงบ้างคะสำหรับการตัดสินนะคะ
โอ้โหกรรมการแต่ละคนเขี้ยวลากดินมากเลยเยอะมากเลยแล้วก็กรรมการแต่ละท่านเนี่ยนะฮะให้คะแนนแบบบีบหัวใจมากนะนั่งคุยกันข้างหลังเนี่ยกับผู้ชมนะฮะกองเชียร์เนี่ยบอกเราก็เชียร์คนนี้คนนี้แต่พอแต่ละขั้นตอนการแต่งตัวมาเนี่ยปรากฏว่าจำไม่ได้เลยว่าใครเป็นใครเพราะอะไรไหม
ค่ะ
คือมันเปลี่ยนลุคไปหมดเลยไงแต่ละชุดออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาเปลี่ยนไปหมดเลยจนกระทั่งงงแต่พอมาดูแล้วก็สวยนะทุกคนก็โอเคหมดมีความสามารถตามที่เขาด้วยแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นกับโชคด้วยจริงๆนะ คือแบบดวงของใครของมันจริงๆนะครับเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ อย่างพี่เลล่ะคะมีการ เตรียมแผนรับมือกับน้องๆเพื่อจะไปสู้บนเวทีใหญ่ยังไงบ้างคะหลังจากนี้ค่ะ
ก็เท่าที่คลุกคลีกับน้องๆอะนะคะก็น้องๆก็เป็นเด็กเด็กดีนะคะแล้วก็ มีระเบียบวินัยนะคะเรื่องนี้ในเรื่องของการดูแลคงจะไม่ยากนะคะทั้งน้องๆทั้ง3คนเลยเพราะเราคลุกคลีกันมา ในช่วงของการเตรียมตัว แล้วก็การวางแผนนะคะก็ต้องมีการฝึกซ้อมกันเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของบุคลิกท่าทางหรือว่าการพูดการตอบคำถามในช่วงเพื่อไปชิงกับเวทีใหญ่ค่ะ
ค่ะ อย่างนี้ทั้ง3คนนะคะ พี่เลก็ได้มีการ เตรียมให้น้องแบบว่าไปเวทีใหญ่แล้วก็ต้องบางคนต้องมีจุดบกพร่องตรงไหนก็ไปพัฒนาตรงนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เราเอาจุดด้อยมาเติมมาเพิ่มให้น้องๆนะคะแล้วก็เพื่อให้น้องๆเนี่ยมีความพร้อมที่สุดแล้วก็เพิ่มความมั่นใจเพิ่มพลังให้กับน้องๆนะคะในการประกวดเวทีใหญ่ค่ะ
ค่ะวันนี้น้องฉะเชิงเทราเพิ่งได้รับตำแหน่งไปหมาดๆเลยวันนี้มาร่วมชมอีก2จังหวัดรู้สึกไงบ้างคะ
ใช่ ก็รู้สึกว่ายินดีกับเพื่อนๆอีกทั้งสองท่านค่ะก็แล้วก็ยินดีกับรองๆอีกทั้งสองสามท่านด้วยใช่ แล้วก็ตอนนี้นะคะของเราก็คือเป็น tag team แล้วค่ะ ก็อยากให้แบบว่าร่วมมือร่วมใจกันใช่ค่ะก็ขอแสดงความยินดีทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะอย่างเรามีการเตรียมตัวที่จะไปในเวทีใหญ่ยังไงบ้างคะ
ของกิ่งก็คือจะเป็นเรื่องบุคลิกภาพค่ะ แล้วก็เรื่องแบบว่าระบบหลังบ้านอาจจะเป็นแบบเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ย
พี่เลฝากน้องๆแล้วก็ฝากสาวๆหน่อยละกันนะคะเพราะว่าพอหลังจากวันนี้จะต้องแบบเดือนหน้าจะเข้ากองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากให้น้องๆนะคะ เตรียมในเรื่องของร่างกาย อันดับแรกเลยคือร่างกายเราต้องพร้อมนะคะพร้อมที่จะเผชิญกับ
ค่ะ
เวทีข้างหน้า พร้อมที่จะทำกิจกรรม แล้วก็เราต้องเป็นคนที่ให้ความร่วมมือกับทุกๆกิจกรรมของกองประกวดใหญ่นะคะ แล้วก็ของกองประกวดแต่ละจังหวัดด้วยที่น้องได้มีหน้าที่ แล้วก็ทำหน้าที่ของน้องให้เต็มที่ แล้วก็ส่วนอื่นๆเราแล้วก็ท่านนายกอุแล้วก็พี่เร แล้วก็พี่โปเต้จะช่วย support ให้น้องๆไปถึงฝั่งฝัน แล้วก็คว้ามงกุฎในเวทีใหญ่
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะเราฝากเอาใจแม่ๆหน่อยแล้วกันนะคะ อ่ะฝากเอาใจแม่ๆเพจนางงามด้วยอ่ะ
ค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะนางสาวไทยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาน้องฟ้าค่ะก็จะนำศักยภาพที่มีนะคะทั้งหมดมาใช้ในการประกวดอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการตอบกับคำถามหรือว่าการเดินหรือว่าทักษะต่างๆที่จะทำให้เราโดดเด่นขึ้นมาและฟ้าก็เชื่อมั่นในทางกองด้วยค่ะว่าจะต้องพัฒนาพวกเรา3คนให้มีศักยภาพครบ 100%ก่อนวันที่จะเข้ากองใหญ่อย่างแน่นอนค่ะ
อ่ะหนูฝากสุดท้ายปิดท้ายหน่อย
ค่ะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องป๊อปด้วยนะคะแล้วก็จังหวัดอ่างทองของน้องป๊อปด้วยที่ตอนนี้นะคะน้องป๊อปเป็นตัวแทนนางสาวไทยจังหวัดอ่างทองค่ะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โอเค